ผมไปอ่านพบในหนังสือแล้วก็ มีคนมาเที่ยวพูดเพื่อให้ดูดีเรื่องอุด แต่มันขัดแย้งกับความเป็นจริงเนี่ยเดียว บางคนพูดว่าเออ เราคบกันที่ใจเงินทองเป็นก้องนอกกาย อะไร ถูก แต่ว่าคนเดียวนี้อีกบเปือนเงินทองเป็นก้องนอกกายจริงเลย แต่ถ้าไม่เงินไม่ตังกับเปือนไม่กบเหมือนกันเพราะมันไว้ไปกินแต่ของมัน ซึ่งเงินทองเป็นก้องนอกกายตายไปก็เอาไปไม่ได้บางคนว่าอ่าจริงกันเลย ก็ใจไปไอ้ในเปล่าเชื่อก็ใจไปไอ้ในปาก เด็กยังไปแควกเอาได้เลยวันเป้า แต่ว่าตอนยังเป็นนั่นเลยตอนยังเป็นเป็นลองไม้เงินไม้ตั้งเล่ตา อืมแล้วเมื่อนี้ตายพ้น นั่นเลย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างต้องซื้อกับเพื่อนเป็นเดี๋ยวนี้ถ้าไม่มีก็เหมือนตายทั้งเป็น อ่า บางคนว่าเงินทองซื้อความสุขที่แท้จริงไม่ได้ แต่ถ้าไม่เงินเล่ตาแล้วเกิดความทุกข์นักแล้วทุกข์จริง เพราะว่าต่อเจ้าในเอาไรให้ลูกไปโรงเรียนอ่าต่อเจ้าเยี่ยวไรซื้อกับข้าวอ่า ต่อเจ้าไรไรมันรถ อืมนั่นเลย ซึ่งบางคนว่า เงินทองซื้อการนอนหลับไม่ได้ แต่ถ้าว่าไม่เงินไม่ตังการนอนไม่หลับเหมือนกันเลยโอ้ตาเรือล่วง อืมบางคนว่าเงินทองอย่าไปแสวงหามันนักแรงเงินทองไม่ใจทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต แต่ทุกสิ่งอย่าลืมนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องจ่ายเงินพี่ เราได้ปลามาสักตัวอีทอด ต้องจ่ายน้ำมัน ซึ่งอันนี้ขวดแก่รอยเลี้ยวมันทอดปลา อืม ปลาเองแต่ถ้าว่าไม่ตั้งรักรอยอ่าไปซื้อ น้ำมันซื้อจูรถซื้อว่อมบัวเทียมก็ไม่ปักตอดเหมือนกันเลย ซึ่งบางคนว่าเที่ยงเออแล้วใจไม่ต้มไม่แกงล่ะ ก็ต้องจ่ายแก๊สเหมือนกัน ตั้งที่รอยว่าเคยจ่ายไม้คูณอยู่ละเดี๋ยวนี้ อืมซึ่งคิดเล่ที่ว่า อย่าเที่ยงเพราะฉะนั้นอย่าเที่ยงว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่จ่ายเงินเงินไม่สำคัญอย่าเที่ยงสำคัญจำเป็นทุกคนครับ